สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มาส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับผม เป็นเครื่องหยอดข้าวนะครับวันนี้ส่งลูกค้าอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับผม นะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวไปดูสินค้ากันนะครับ เดี๋ยวบาจะเพิ่งติด แป๊บนึง แกะก่อน นี่ก็เก็บเอาไว้แบบเมื่อกี้แหละ ตัวนี้ก็เป็น เครื่องหยอดข้าว6แถวจานคู่ลูกปืนนะครับ ใส่รถไถเดินตามนะครับ ตัวนี้ หน้ากว้างอยู่ที่1 เมตร 30นะครับ1 เมตร 30ระหว่างห่างของขาจะอยู่ที่25 เซนนะครับ25 เซนไล่กันไปนะครับ จานลูกปืนก็ขนาด12 นิ้วนะครับ12 นิ้วนะครับ ลูกค้าจังหวัดนครปฐมนะครับโทรมาสั่งเมื่อวานนะครับ ราคาเครื่องก็อยู่ที่ 14,000 บาทนะครับ 14,000 บาทไม่รวมส่งนะครับผม ทางร้านจะแถมจานให้1ชุดนะครับ1ชุด จานแบบโรยนะครับ เดี๋ยวดูสินค้ารอบๆนะครับเครื่องรอบๆด้านหลังก็เป็น1กงจักรด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นขากบนะครับผมขากบ กบ ดินให้ไปกบข้าวนะครับข้าวก็จะลงประมาณสัก20 ถึง 25 เซนนะครับ นี่ครับจานด้านในนะครับเจาะมา6รู20 ถึง 25 เซนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบรกนะครับ นี่ ถ้าขึ้นเบรกปุ๊บ จานด้านในก็จะไม่หมุนนะครับถ้าขึ้นเบรกจานด้านในก็จะไม่หมุนนะครับถ้าลงเบรกก็จะหมุนเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ถ้าเดินตามจะมีเบรกนะครับ ตัวนี้ก็จานที่แถมนะครับ ตัวนี้จะลงแบบถี่กว่าเดิมนะครับจะลงแบบโรยนะครับจากถี่กว่าเดิมส่วนตัวนี้จะลงแบบเป็นหลุมเป็นกอนะครับ ลูกค้าก็ลองไปลองใช้ดูนะครับชอบแบบไหนนะครับ ครับก็ส่งทางไปรษณีย์นะครับเก็บเงินปลายทางนี่รถไปรษณีย์ คันใหญ่ครับ เครื่องเพิ่งมาลงเมื่อวานนะครับ6แถวมาลง5เครื่องนะครับ แล้วก็4แถวก็ลงอยู่5เครื่องเหมือนกันครับ ถ้า4แถวลูกปืนนี่ราคา 12,000 นะครับ 12,000 บาทถ้า6แถวราคา 14,000 บาทนะครับ ค่าส่งต่างหากนะครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับเครื่องหยอดข้าวนะครับ ใส่รถไถนาเดินตามมีทั้งขากระทู้ทั้งขา จานนะครับจานลูกปืนนะครับแล้วก็มีทั้งนั่งขับนะครับรถไถใส่รถไถนั่งขับและรถไถใหญ่นะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 นะครับ 062-754-5665 นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับผมส่งได้ทั่วไทยนะครับทางไปรษณีย์ครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ